สวัสดีครับ ผมเป็น คนแรงงานนะฮะ อ่าคนแรงงานต้องมาคิด ระบบระบอบการปกครองใหม่ ให้กับประเทศ เพราะว่าคนแรงงานก็เป็นผู้ถูกกระทำให้จนซ้ำซาก นะฮะ อายุ หกสิบห้า ปีแล้วก็ ขี่มอเตอร์ไซค์มาตลอด นะฮะ นั่นหมายว่า ไม่สามารถยกฐานะ ได้ เพราะว่าค่าเงินมันเสื่อมอยู่ตลอด นะครับ มันเป็นเกมของ ทุนนิยมนั่นเอง ซึ่งจะต้องสร้าง อันหนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็นผู้ผูกขาดเศรษฐกิจอีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็นผู้ที่ต้อง รับใช้นั่นเองเป็นทาส คนไทยส่วนมากก็อยู่ใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็มี ชนชั้นเหมือนกันนะฮะก็แบ่งรายได้ไป สำหรับผมก็เป็นผู้ที่ อยู่ในระดับที่เรียกว่า ต้องคิด คิดใหม่คิดดิ้นรน คิดหลุดออกจากจาก ที่เป็นอยู่นั่นเองเพราะนั้นก็เลยต้องมา คนแรงงานเลยต้องมาคิดระบบการปกครองใหม่ คิดระบบการค้าใหม่ ของโลกนะฮะ แล้วก็คิดวิถีชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่นะครับ แล้วก็จิตวิญญาณใหม่ ไอ้สี่อันเนี้ยเรียกว่าสี่แพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ สี่แพลตฟอร์มเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญในโลกยุค เอ ไอ นะครับ ต้องรีบมีรีบ เอานะครับ ก็เรียกว่า ต้องรีบไป จัดการให้เกิดช้าไม่ได้เพราะโลกยุค เอ ไอ นี่ ใครช้า ก็เสร็จ นะเสร็จทุนใหญ่ ซึ่งครอบโลกอยู่แล้ว นะครับ ทุนใหญ่ครอบโลกอยู่แล้วเม็ดเงินมหาศาลมากมาย ครอบเทคโนโลยีคือเขาครอบหมดอ่ะมีทุนอ่ะ มันก็ครอบหมดทุกอย่างอยู่แล้วทั้งเทคโนโลยีด้วย แล้วก็รัฐบาลทั้งหลายของโลกอ่ะ เพราะนั้นก็จะเลยเป็น ผู้ปกครองโลกยุคใหม่ในยุค เอ ไอ อ่ะดังนั้นประชาชนที่เยอะแยะมากมายก็จะกลายเป็น useless people อ่ะ ฮะ เป็นเข้าเป็นคลาส ที่ไร้ค่า นะแต่เขาก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องพึ่งพาเลี้ยงเอาไว้ <laughs> แต่คราวนี้ ด้วยความที่ เราเป็นคนไทยประเทศไทยและแถมมีลิขิตของประเทศแล้วเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้อง ต้องเปลี่ยนแปลงเมื่อถึงยุครอสิบมันเป็นยุคที่ทิ้งทิ้งของเก่าแล้วได้ของใหม่มันจึงเป็นยุคสกาวิไลฮะ ยุคสกาวิไลคือใหม่เอี่ยมอ่องแวววาวสุขสกาวิไลใหม่ถอดด้ามเลย มันเลยฉายแสงแวววาว เหมือนของใหม่เอี่ยมอ่ะ สุขสกาวิไลนะ เป็นยุคที่ต่อจากยุค ถิ่นกาขาวซึ่งถิ่นกาขาวนั้นก็คือ ยุคที่ เอ่อ คนดีไม่ได้ดีคนเลวกลับได้ดีเพราะมันเป็นถิ่นกาขาวมันกลับทิศผิดทางกันหมด มันกลับกันหมดอ่ะนะฮะ คนคิดดีทำ ดีต่อประเทศค้าขายดีซื่อตรงตรงไปตรงมาอ่ะถูก กฎระเบียบถูกอะไรก็ไม่รู้ นะไม่เจริญงอกงามอ่ะอยู่ในประเทศไทยในยุค ถิ่นกาขาวแต่ถ้าเผื่อทำไม่ดีซิกแซกทำระยำตำบอลกับชาติ ขายชาติ ทรยศชาติ บั่นทอนชาติทำให้ชาติเสื่อม ทำให้ชาติไม่แข็งแรงแข็งแกร่ง ไอ้อย่างนี้ดีเจริญงอกงาม เนี่ยมันแปลก <laughs> มันแปลก นะครับ มันก็แปลกจริงๆอ่ะนะ ยุคสมัยตั้งแต่หนึ่งถึง เอ่อ ถึงเก้าเนี่ยก็เรียกว่าตรงมาตลอดดังนั้นรัชกาลที่สิบ ก็เรียกว่าก็ควรต้องตรง นะฮะดังนั้นก็ถือว่า เราได้ผ่านพ้นยุค ทุกเข็นกันมามากแล้วแล้วราชการไอ้พระมหากษัตริย์ก็ต้องแก้ปัญหามาตลอดตามลิขิตนะนะ อ่าพระ โบราณไปยุคศรีอยุธยาก็ดูลิขิตก็ลิขิตไว้ว่า จะไม่มีกรุงศรีอยุธยาแล้วนะจะเกิดเมืองใหม่ มีการกู้ชาติและสร้างราชธานีใหม่ขึ้น ซึ่งก็เป็นจริงพระเจ้าตากก็มากู้ชาติ จาก จากที่ไม่ไม่เป็นราชธานีหมายว่ากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีแล้วมันล่มสลายไปแล้วมันไม่มีความเป็นราชธานีขึ้นเหลือแต่อากาศว่างเปล่า พระเจ้าตากต้อง กู้ชาติจากความว่างเปล่า โดยการปราบฮากก อ่าแล้วก็ตั้งราชธานีใหม่แล้วราชธานีใหม่ก็จะมีกษัตริย์ไป เก้ารัชกาล พอถึงเก้าสิบแล้ว ไม่ต้องแก้ปัญหาแล้วนะพระมหากษัตริย์ไม่ต้องแก้ปัญหา นะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆพอถึงเก้าสิบแล้วพระองค์ท่านก็ไม่ ต้องไปคิดอะไรแล้วเพราะรอเก้าคิดไว้เยอะแยะมากมายแล้วนะ ก็ไม่ต้องคิดอะไรแล้วแต่มันจะเป็นยุคที่มหาชนพาไปนั่นคือประชาชน จะนำพาประเทศไปเองอ่าเป็นอย่างนี้ ก็จึงมีกลอนมา มาอีกชุดหนึ่งก็ได้กล่าวไว้ว่าหนึ่งนารีขี่ม้าขาวนะครับ ควงคทามุ่งสู่ดาวนะ แล้วก็มาอีกบทหนึ่งก็ ต่อด้วย ปวงประชามหาชนจะพาไป นะฮะ นั่นคือว่าพาไปเข้าสู่ยุคใหม่เกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยประชา ปวงประชามหาชนนี่แหละครับซึ่งปวงประชามหาชนนี้ เห็น ไอ้การปกครองบ้านเมืองแล้วก็รู้แล้วตกผลึกแล้วก็ว่าโอ้มัน มันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องมันผิดเพี้ยนมา มันไม่ควรจะมีอีกต่อไปละมันมันถึงยุคที่แบบ ต่ำสุดแล้ว นะก็ประชาชนก็ เบื่อถ้าจะไปเลือกตั้งก็เบื่อแสนเบื่อแล้ว นักการเมืองก็หน้าเก่าๆเดิมๆก็เบื่อแสนเบื่อแล้วฮะ นะครับ ถึงมาใหม่ก็ ก็ไม่พาประเทศหลุดออกไปได้เพราะไอ้รัฐธรรมนูญมันเขียนแบบ เผด็จการมันเขียนผิดมันผิดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญนะครับ ผิดมาตั้งแต่ concept เราไปสร้างรัฐธรรมนูญเนี่ย ผิดมาตั้งแต่ mindset เพราะฉะนั้นมันต้องเปลี่ยน mindset กันใหม่หมด ดังนั้นผมจึงมาออกแบบระบบระบอบการปกครองใหม่หมด นะที่เปลี่ยน mindset ใหม่หมดเลย นะระบบระบอบก็ใหม่หมดเลย นะฮะเป็นแบบนี้ คนแรงงานต้องมาคิดสิครับเพราะว่า ถ้าไม่คิดใครจะคิดให้มันไม่มีใครคิดให้หรอกนะ ผู้ปกครองก็ไม่คิดให้หรอก จะไปรอพรรคการเมืองไม่มีทาง รอแกนนำก็ไม่มีทางรอม็อบก็ไม่มีทาง รอรัฐบาลคิดให้ก็ไม่มีทาง รอสถาบันไหนคิดให้ก็ไม่มีทาง ไม่มีแล้วก็เปิดโอกาสมาตั้งนานแล้วก็ไม่มีใครทำสำเร็จ ทำได้นะครับไม่ว่าจะเรียนรุ่งเรียนนอกจบมาจากไหน นะฮะหรือมีกองกำลังมหาศาลหรือมีตำแหน่งใหญ่โตก็ไม่ ไม่สามารถพาประเทศออกจากวงจรอุบาทได้เลย เหตุที่เป็นเช่นนี้นะ ก็เพราะไม่มีหลักวิชาที่ถูกจึงไม่สามารถพาออกได้ นะครับ ผม มาอาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดพาออกจากวงจรอุบาทและไปเกิดเป็นชาติใหม่และเป็นชาติระดับมหาอำนาจของโลกด้วย เป็นมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นะซึ่งไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์รองก็ยังดีนะ ถามว่าทำไม จึงมาอาสา เพราะมี รู้รู้หลักวิชาที่ถูก ในการสร้างประเทศรู้หลักวิชานะครับ และมีคุณสมบัติสี่ประการหนึ่งรู้หลักวิชาที่ถูกในการสร้างประเทศจะสร้างเป็น ประเทศคอมมิวนิสต์ก็ได้สร้างเป็นเผด็จการก็ได้สร้างเป็นประชาธิปไตยก็ได้สร้างเป็นชาติมหาอำนาจ ซอฟต์พาวเวอร์ก็ได้เนี่ยก็อย่างที่ ผมประกาศนี่แหละ แล้วผมเลือกที่จะสร้างเป็นชาติมหาอำนาจซอฟต์พาวเวอร์ พอประเทศไทยถูกลิขิตมาแล้วและอัตลักษณ์ประเทศไทยมันต้องเป็นเป็นอันนี้ นะไม่ใช่เป็นเผด็จการไม่ใช่เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เป็น อะไรอย่างที่เราเห็นเขาปกครองกันอยู่ไม่ใช่เราจะเป็นของใหม่ของโลกโลกต่างหากที่ต้องเรียนรู้และจะเดินตามประเทศไทย ไอ้นี่ต่างหากที่ต้องคิดแบบนี้ <laughs> นะ เมื่อคิดแบบนี้แล้ว ก็จึงมานำเสนอไงประกาศตัวประกาศตนเนี่ยให้ท่าน ได้พบทางเลือกใหม่นะท่านก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วปกติ <laughs> เราจะไม่มีทางเลือกนะครับท่านเสร็จเสร็จหมดอ่ะนะเหมือนที่เทคโนโลยีทั้งหลายถ้าท่านอยู่เฉยท่านก็เสร็จเขาหมดดังนั้นอย่าอยู่เฉย ต้องร่วมกับผมอะนะร่วมกับคนแรงงานเนี่ยถูกต้องแล้วเพราะคนแรงงาน เป็นผู้ถูกกระทำนะและคนแรงงานนี่แหละจะเปลี่ยนแปลงมันเอง นะ ซึ่งมันก็จะตรงกับลิขิตของรอสิบอะ ปวงมหาประชาชนพาไปเองประชาชนนี่แหละจะนำพาไปเองดังนั้นงานของผมจึง เป็นงานที่มาเปิดเผยแล้วก็ ส่งตรงไปยัง หมู่บ้านตำบลต่างๆบอกไม่ต้องทิ้งหมู่บ้านตำบลแล้วมาร่วมกับแกนนำม็อบใดๆ ทิ้งบ้านทิ้งเมืองแล้วมาต่อสู้กันใน ในเมืองมาตากแดดตากฝนดมขี้ดมเยี่ยวแล้วถูกเขาเอาไม้ตี เอากระสุนยางยิงหรือไม่ก็เจอคดีเยอะแยะไม่ต้อง ถูกหลอกทั้งหมดทั้งหมดถูกหลอกโดยไม่รู้ตัวว่าถูกหลอกอ่า นะฮะดูงานผมแล้วท่านจะรู้ว่าโอ้โห นะดูแล้วจะเกิดเป็น ตอนแรกดูดูเสร็จแล้วก็ระดับปัญญาท่านจะเปลี่ยนเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเลยนะ เป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยนะฮะเหนือกว่าประชาธิปไตยแล้วท่านจะทิ้งประชาธิปไตยเลย นะเป็นแบบนั้น เมื่อมีทางเลือกทางเดินใหม่ ท่านก็ควรจะ สละเวลานะครับ ลงทุนสละเวลาด้วยการลงทุนไม่ได้ใช้เงินนะสละเวลาลงทุน นั่งดู ให้ mindset เปลี่ยนเมื่อ mindset เปลี่ยนแล้วเกิดเป็น mindset ระดับโสดาบัน ธรรมาธิปไตยแล้วก็ นั่นแหละครับ ก็เข้าตรงกับยุคสมัย สกาวิไลที่มันจะต้องทิ้งของเก่าใหม่หมดแล้วเริ่มต้นใหม่หมดเหมือนกันของใหม่เอี่ยมอ่องเลยของใหม่เลย ต้นแบบโลกเลยอย่างเงี้ยนั่นแหละจึงจะ เข้าหลักเกณฑ์ของยุคสกาวิไลแล้วท่านก็ มา อ่าเดินเครื่อง นะ คุณสมบัติที่สองผมก็คือหนึ่งเออหนึ่งมีคุณสมบัติ มีหลักวิชาที่ถูกจึงมาอาสาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดพาไป ถูกต้องตามหลักวิชาอ่าโดยมีมรรคนะฮะ อันที่สองคุณสมบัติที่สองก็คือเป็นผู้ที่ อ่ามีวิสัยทัศน์ ที่ใช่วิสัยทัศน์ที่ใช่นะฮะที่ประเทศไทยอ่ะ ต้องใช้ต้องเป็น ต้องไปเอาต้องไปเกิดมีวิสัยทัศน์ที่ใช่ เพราะประเทศไทยมีลิขิตต้องเป็นชาติมหาอำนาจ จะเป็นชาติมหาอำนาจแล้ว มันต้องมีอัตลักษณ์ โดดเด่นของตัวเองแต่ที่นี่ออกแบบไว้ให้แล้วเป็นวิสัยทัศน์ นะฮะเราเข้าดูแล้วกันมีวิสัยทัศน์ที่ใช่ที่ประเทศไทยมีตำแหน่งบทบาทใน โลกยุค เอ ไอ สาม สามารถแปลงทฤษฎี นะฮะ จุดยืนจินตนาการ นะฮะ ให้เป็นความจริง นะโดยมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีแผนปฏิบัติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มีนวัตกรรมออกมารองรับด้วยนวัตกรรมหมายว่าของใหม่เลยโมเดลใหม่วิถีใหม่ชีวิตใหม่หรือสิ่งประดิษฐ์ใหม่ มี นะฮะ อันนี้คุณสมบัติที่สาม คุณสมบัติที่สี่ก็คือเป็นชาวพุทธ นะแล้วก็มาตอบโจทย์ของ ไอน์สไตน์ที่ไอน์สไตน์ถามว่า ได้มองหามองหามองหามัน จะมีศาสนาไหนที่เป็นศาสนาที่ตอบ คำถามของ จักรวาลได้เป็นศาสนาแห่งจักรวาล ไอน์สไตน์มองหาอยู่ ผมมาตอบคำถามไอน์สไตน์ฮะ นะครับ ศาสนาพุทธนี่แหละครับแต่ว่าเป็นพุทธนิกาย cosmic เป็นพุทธ นิกาย cosmic เป็นนิกายเพื่อการปกครองตนเองเป็นนิกายที่ไม่มีพระ แต่เป็นฆราวาสธรรมชายหญิงเป็นพุทธบริษัทสามและสี่นั่นแหละครับซึ่งถือถือดุลสองดุลอ่ะ พระสงฆ์ถือดุลเดียว ภิกษุณีไม่มีดังนั้นในสามดุลเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย ฆราวาสธรรมถือสองดุลดังนั้นจึงเป็นผู้ บวชยังไงก็ชนะในการดูแลรักษาศาสนาพุทธดังนั้น ฆราวาสธรรมก็จะมาดูแลศาสนาพุทธนั่นเอง นะ การดูแลไม่ใช่ดูแล เล็กๆเป็นหน่วยงานเหมือนอย่าง อะไร ศาสนาพุทธอะไรในองค์การ หน่วยงานของพุทธอะ สำนักพุทธเออสำนักพุทธ ไม่ใช่เป็นสำนักงานพุทธ ที่นี่มาเป็น มาเป็นระบบระบอบเลยระบอบคือ สร้างเป็นรัฐพุทธเลย ประเทศไทยจะกลายเป็นรัฐพุทธรัฐแรกของโลก ปกครองด้วย หลักพุทธ ดังนั้น จึงเป็นองค์การที่ใหญ่ กว่าสำนักพุทธนะฮะ ดังนั้น ก็อยู่ภายใต้ ของ ฆราวาสธรรมนั่นเองนะที่บวชจิต แล้วใช้การปกครองระบอบใหม่ ระบอบธรรมาธิปไตยซึ่งพระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทางอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตย อัตตาธิปไตยและโลกาธิปไตยนั้นโลกมันใช้กันอยู่ แต่ที่นี่ถือว่ามันเป็นการใช้ในระดับเดรัจฉานคือหนีเสือป่าจระเข้ หนีอัตตาธิปไตยก็คือหนีเผด็จการอ่ะ มาเจอโลกาธิปไตยก็คือพรรคคือการเลือกตั้งซึ่งมันเมคเสี่ยงได้มันเป็นของนายทุนมันก็ไม่ต่างกันหนีเสือป่าจระเข้มันเป็นการปกครองในระดับชั้นเดรัจฉาน คือมีจิตใจต่ำทรามเพราะมันเป็นทุนนิยม มันเป็นสัตว์เศรษฐกิจไม่ได้เป็นมนุษย์ แต่ทีนี้ถ้าเผื่อจะเอามาใช้ ในการปกครองแบบมนุษย์ปกครองก็ต้องใช้ธรรมาธิปไตยนั่นเองทางสายกลางของพระเจ้าเพราะนั้นก็ที่นี่จึงสร้างระบอบปกครอง ธรรมาธิปไตยขึ้นมาซึ่งใช้หลักมนุษยธรรม นะฮะเมื่อใช้หลักมนุษยธรรม มันก็ชัดเจนละหลักมนุษยธรรม นะมนุษย์มนุษย์ปกครองกันเอง ปกครองตนเองด้วยและใช้หลักมนุษยธรรมดังนั้น มันจึงเป็นอะไรที่สูงส่ง และก็เป็นคำตอบที่ใช่นั่นเอง นะที่ ประเทศไทย จะแสดงตัวแสดงตนต่อเวทีโลกด้วยระบบระบอบการปกครองธรรมาธิปไตยนั่นเองนะฮะ เอาละผมเกิดมาอย่างนี้ก็น่าจะเห็นภาพเข้าใจคำแจ่มแจ้งแล้วว่าเออ ประเทศไทยจะเกิดเป็นรัฐพุทธใหม่แล้วคนที่มาควบคุมดูแล รัฐพุทธคือเป็น ฆราวาสธรรมนั่นเองก็คือผู้ผู้บวชจิตฆราวาสธรรมคือผู้บวชจิต ที่นี่ไม่มีพระ สงฆ์นะฮะแต่ว่าดูแลพระสงฆ์ นะฮะเพราะว่าผู้บวชจิตถือดุลสองดุลอ่ะ ถือดุลมากกว่าพระสงฆ์อ่ะ นะ เพราะว่าภิกษุณีไม่มีนะมี ดังนั้น พุทธบริษัทสามและสี่จึง เป็นผู้ถือดุลและดูแลเอง นะและพุทธบริษัทสามและสี่คือผู้ปกครองประเทศอ่ะ คือไม่มีรัฐบาลอ่ะประชาชนประชาชนที่ปกครองเองเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิต อ่า เป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตยเต็มร้อยนะครับ นะแล้วก็สร้างรัฐพุทธขึ้นมาเป็นผู้ดูแล ศาสนาพุทธเองแล้วดูแลแบบ เป็นรัฐพุทธเลย ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ อลังการยิ่งใหญ่ของศาสนา นี่คือสี่คุณสมบัติที่ผมมีจึงอาสามาเป็นผู้นำก้าวหน้าสูงสุดในการสร้างประเทศไทยใหม่ในยุค เอ ไอ เป็นต้นแบบของโลก นะฮะ เป็นแบบนี้ นะครับ ทีนี้ งาน ที่ผมได้เกริ่นมานะท่านก็ได้เห็นภาพรวมทั่วไปแล้ว ต่อไปนี้ก็จะพาเข้าสู่โมเดลต่างๆซึ่งมันจะมีผังให้ดูนะครับการอธิบายผมจะประกอบไปด้วยผัง ก็จะทำให้เข้าใจได้เร็วง่ายเพราะว่า ถ้าพูดอย่างเดียวท่านไม่เห็นภาพมันก็เข้าใจได้ยาก ก็ต้องสร้างผังขึ้นมาเพื่อให้เห็นภาพได้ง่ายเร็วไว ผังที่จะดูต่อไปนี้ก็จะเป็นผัง หัวใจเศรษฐีของพระพุทธเจ้า ที่พระพุทธเจ้าให้มานะครับ เราก็จะที่นี่นำมาถอดรหัสแล้วก็สร้างเป็นโมเดลต่างๆขึ้นมา เดี๋ยวท่านก็จะได้ดู นะครับแรกๆก็อาจจะฟังงงๆก็ฟังไปก่อน นะฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเข้าใจเองผมก็จะอธิบายไปเรื่อยนะครับ ท่านก็ดูผังไปเรื่อย แล้วก็จะเข้าใจ ทะลุปูโปร่งเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธรรมาธิปไตยเองนั่นเองนะครับก็หวังว่าทุกท่าน คงจะ เห็นทางเดินใหม่แล้วล่ะที่ มันใช่ประเทศไทยอ่ะแล้วก็มันควรจะ มาสนับสนุน ร่วมลงทุนในการ ปกครองตนเองนะที่นี่ต้องทุกคนต้องบอกกันว่าเออเรามาลงทุน ปกครองตนเองดีกว่าเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิต ได้ทุนสำรองคนละสิบสองล้านบาท เอาสิบสองล้านบาทมันก็จะไป ทำ แต่ละเรื่องไม่มีภารกิจที่ทำมันเป็นเงินภารกิจโดยหกล้านอยู่ในประเทศไทยอยู่หกล้านอยู่ต่างประเทศ นะฮะ แล้วหกล้านนี่อยู่ในประเทศไทย ไอ้สี่ล้านแรกที่ผมเกริ่นไว้ ล้านที่หนึ่งนั้นเป็นภาษีจ่ายก่อนเลย เป็นภาษีจ่ายมาเลยฮะคิดไปสิบปี นะ ภาษีรายได้บุคคลอ่ะเพราะท่านมีสิบสองล้านอ่ะเราทำธุรกรรมอ่ะเราอยู่ใน อยู่ในเทอม ที ว อาร์ ที่จะต้องทำธุรกรรมกัน นะครับ ในระบบ Ecosystem ที่มีเงินรายได้แน่นอนนะเพราะว่าระบบที่เซตเอาไว้ไม่มี เอ็น พี แอล อ่ะ ไม่มี เอ็น พี แอล ดังนั้น มันมีเงินอยู่เพิ่มอยู่ตลอด แล้วก็ล็อกค่าเงิน เสื่อมค่ามีโมเดลที่จะล็อกค่าเงินไม่ให้มันเสื่อม นะครับ ดังนั้นเงินมันก็จะ เติบโตไปเรื่อยเมื่อเติบโตก็ต้องจ่ายภาษีครับเพราะมีรายได้แต่ที่นี่คิด คิดคิดเบ็ดเสร็จไปเลยเป็นแพ็กเกจเลยหมายว่า หมายว่าประชาชน ประชาชนเอาระบบระบอบถูกออกแบบเนี่ย รับเงื่อนไขเนี่ยนะ พอได้มาสิบสองล้านนะครับก็ต้อง จ่ายภาษีไปเลยหนึ่งล้านนะครับ จ่ายภาษีไปหนึ่งล้าน นะฮะเป็นภาษีแล้วล้านที่สองเนี่ยเป็น สร้างบ้านทุกคนต้องสร้างบ้านตัวเอง นะบ้านแล้วแต่จะไปอยู่ในเมืองไหนมีเมืองสี่สไตล์ให้เลือก หน้าเงินนั่นเราจะไปสร้างเมืองใต้น้ำเมืองในป่าในเขา เมืองย้อนยุคเมืองทันสมัยก็แล้วแต่ นั่นคือล้านที่สอง มันต้องสร้างบ้านแล้วก็ ปัจจัยหก คือบ้านแล้วก็ปัจจัยที่หกก็คือ ปัจจัยที่ห้าก็คือเครื่องมือสื่อสารปัจจัยที่หกก็คือยานยนต์พาหนะ นะฮะแบบนี้ที่นี่ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้วเป็นรถยนต์ อนาคต เป็นเรียกว่ารถประจำตัวนะฮะไม่ใช่รถเก๋งที่ใช้กันทุกวี่วันนี้นะ เรา ใช้ทุกวี่ทุกวันเนี่ยเราใช้เพื่อบรรทุกคนอ่ะ มันจึงมีที่นั่งกัน หน้าหลังอ่ะต่อไปท่านไม่มีท่านรถคนรถคันหนึ่งคนคนหนึ่งเลยอ่ะ แต่รถไม่ใช่คัน ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเหมือนอย่างที่ นี่มันที่วิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยนั่นแหละรถ มันนั่งกันหลายคน เราต้องเข้าใจมันเป็นรถซาลูนที่นั่งกันหลายคน แต่เมื่อเป็นรถประจำตัวเลื่อนไปเฉพาะตัวเพราะนั้นรถมันจะกว้างเพียง แปดสิบเซนกับเก้าสิบเซน อย่างคือแปดสิบเซนถึงเมตร ถึงหนึ่งเมตรเนี่ย มันอยู่ในนี้ นะ เพราะว่าแปดสิบเซนพวกกลุ่มมอเตอร์ไซค์แทนกลุ่มมอเตอร์ไซค์หนึ่งเมตรก็แทนกลุ่มรถเก๋งเพราะฉะนั้นท่านจะมีรถประจำตัว หนึ่งที่นั่ง นะฮะแต่จะนั่งสองซ้อนก็ได้แต่ก็นั่งแบบมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันเรียงแถว แต่ว่าจริงๆมันออกแบบมาให้นั่งหนึ่งหนึ่งที่นั่ง อ่าหนึ่งคนมีรถประจำตัว อ่าก็ไปดูแบบแล้วกัน <laughs> ออกแบบให้เรียบร้อย อ่าถ้าจะให้นึกภาพให้นึกภาพอย่างนี้กันนึกถึง Lamborghini นึกถึง Ferrari อ่านึกถึงรถซุปเปอร์คาร์เท่ๆนะแต่ว่าไอ้พวกนั้นมันนั่งกันสองที่นั่งท่านก็ออกสักคนหนึ่ง นั่งคนเดียวอ่ะเออรูปทรงแบบนั้นอ่ะแต่ว่ามันถูกบีบให้เหลือแค่ หนึ่งเมตรอ่ะ นะ รูปทรงแบบนั้นอ่ะ นะสปอร์ตแบบนั้นหน้าตาคล้ายๆละไม้อย่างนั้น นะที่ได้ออกแบบไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีให้เลือกทั้งตัวยาวแบบซุปเปอร์คาร์นี่มันยาว แบบตัวสั้นก็ได้แบบยืนขับก็มีอ่ะแบบสั้นเลยแบบยืนขับก็มีมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะเป็นรถประจำตัว นะเพราะฉะนั้นในอนาคตมันก็จะไม่มีแท็กซี่ไม่มี มอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่มีรถเมล์เออไม่มีสองตัวสองแถวไม่มีทุกคนมียานยนต์ประจำตัวแล้วไง รัฐ กำหนดให้มี นะรัฐกำหนดให้มี ทุกคนต้องฝึกขับเป็นไม่เป็นก็อัตโนมัติได้นะเป็นอย่างนี้ดังนั้น นี่นี่คือปัจจัยที่หกของหนึ่งล้านที่สอง เอามาดูหนึ่งล้านที่สามหนึ่งล้านที่สามกับหนึ่งล้านที่สี่เนี่ยมันเป็นเงินไปลงทุนทำ อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็ไปลงทุนใน อ่าเช่นเช่นล้านที่สามไปทำ อาร์ แอนด์ ดี ในด้านการเกษตร อ่าแล้วก็ ไปลงทุน ผลิต อ่า ท่านไม่ทำเองไม่ลงทุนท่านก็ไปติ๊กติ๊กติ๊กร่วมเขากับคนที่มีองค์ความรู้ นะ ขึ้นอยู่กับกระแสโลกต้องการอะไรก็ผลิตนั้นท่านก็ไปลงทุนกันนั่นเองนะแต่ท่านจะทำเองก็ได้ก็แล้วแต่นะ เนี่ยไปลงทุนใน การเกษตรในล้านที่สี่ไปลงทุนในการอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมก็ผลิตทั้ง เนี่ยยานยนต์เนี่ยในอุตสาหกรรมแล้วก็หุ่นยนต์ แล้วก็บ้านเบิร์นอะไรเงี้ยนะ อันนั้นอุตสาหกรรม แล้วก็ ล้านที่ห้าก็คือเงินส่วนเงินส่วนตัวของท่านอ่ะที่แบ่งเป็นห้าส่วนส่วนแรกก็ ไปจ่ายหนี้ครัวเรือนหรือไป เล่นหุ้นหรือไปเสี่ยงอะไรก็แล้วแต่ท่านเอาไปเลยสองแสนอ่ะแต่ไอ้สี่แต่แปดแสนที่เหลือมันต้องลงไป อยู่เป็นเมืองสี่เมืองเมืองละสองแสน เงินจะไปอยู่ที่นั่น ไปรออยู่ที่นั่นเป็นเงินทุนสำรองในแต่ละเมืองของท่าน ท่านก็หมุนเวียนเข้าไปในไปอยู่แต่ละเมืองนะครับ ส่วนในล้านที่หกเป็นเงินที่เก็บไว้ก่อนยังไม่ออกมาเป็นเงิน ล้านที่หกยังไม่ใช้มันเอาไว้ในกรณีเกิดภัยพิบัติโรคอะไรมากมายหรืออะไรเงี้ยจำเป็นเร่งด่วน สำรองไว้ก่อน ก็ นี่แหละคือหกล้านที่ท่านใช้อย่างนี้ส่วนไอ้หกล้านในต่างประเทศคือเหมือนกันท่านก็ต้องไปลงทุนเหมือนกัน นะครับ อ่าไปลงทุนในแต่ละประเทศทำอุตสาหกรรมคือเราต้องไปสร้างเมืองสี่เมืองของเขาเหมือนกัน อ่าเราเข้าไปลงทุนก่อนไปลงทุนเลยนะเป็นอย่างนั้น เช่น ด้านเกษตรนะก็ไป อ่าสร้างไอ้ซิมโฟนี Thai Food Castle เขาเป็นปราสาทซิมโฟนีอาหารสี่ภาค อย่างเงี้ยทุกประเทศต้องมี มีแล้วก็กระจายไปยัง หัวเมืองต่างๆเมืองใหญ่ๆคนก็เข้ามานั่งกินในปราสาทนี้ซึ่งจะสวยงามอลังการมีการแสดงมีโชว์งดงาม มีการบริการยอดเยี่ยมใช้เรื่องมาแล้วท่านก็เหมือนกับเข้าวังอ่ะ เหมือนเป็นราชาเข้ามานั่งกินอ่ะเหมือนเป็นอาคันตุกะของ ราชาอย่างเงี้ยนะ เป็นบุคคลสำคัญดังนั้นมันจะเป็น ความ ไฮเทคความมีคุณค่า ของมนุษย์อ่ะนะกับอาหารไทยด้วยสี่ภาค นั่นแหละ แล้วก็ส่งถึงบ้านด้วยนะสำหรับท่านที่ไม่มาที่ปราสาทก็มันส่งบริการส่งถึงบ้านอยู่แล้ว รวมไปทั้งไปพัฒนาอาหารท้องถิ่นเขาด้วยคู่กัน เนี่ยแล้วกลายเป็นผู้ส่งอาหารทั้งทั้งโลกเลย แล้วก็เป็นแล้วก็ส่งโลจิสติกทั้งโลกเหมือนกันเนี่ยมาจากที่นี่หมดเลยการลงทุนของประชาชนเนี่ยครับ ลงทุนทั้งการเกษตรลงทุนทั้งอุตสาหกรรม เงินไม่เป็นรออยู่แล้วในประเทศต่างๆนั้นประเทศต่างๆเนี่ย หลังโควิดเนี่ยประเทศต่างๆมันต้องเบิกเงินมาจ่ายให้เพราะเพราะเพราะเศรษฐกิจมันไม่เดินไงไม่ทำงานก็เลยรัฐต้องเอาเงินมาจ่ายให้ประชาชน เพดานหนี้ของแต่ละรัฐมันก็ กู้เงินไปเยอะ ดังนั้น ไอ้พวก ไอ้พวกตกเขียวอ่ะเออพวกนายทุนทั้งหลายอ่ะ อ่าเขาก็ตั้งสถาบันการเงินขึ้นมา อ่าก็ให้ท่านให้แต่ละประเทศได้รับ เอส ดี อาร์ นะครับ ไม่ทราบว่าเรียกถูกไหม เอส ดี อาร์ ของ ไอ บี เอฟ ใช่ไหม ไอ บี เอ็ม เอ๊ะมัน <laughs> เลือกชื่อไม่ถูก นะก็เป็น คนแรงงานน่ะไม่ได้เป็น เรียนด็อกตงด็อกแต้อะไรเงี้ย แต่เป็นคนแรงงานที่สังเกตเห็นสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวของโลกทิศทางของโลก เมื่อเห็นแล้วก็ต้องมาดักทางมันก่อนนะก็เหมือนเราไปยืนดูมวยเนี่ยเฮ้ยต้องขึ้นไปชกกับมันนั่นน่ะ ขึ้นไปชกไอ้มวยสากลดูมวยดูมันก่อน ดูแล้วก็มาฝึกฝนมาเตรียมลู่ทางขึ้นไป นะ นะผมว่าเป็นโค้ชเนี่ยโค้ช เนี่ย โค้ชที่จะแนะนักมวยขึ้นไปชก <laughs> กับมวยสากลเอามวยไทยขึ้นไปชกมวยสากล เป็นมวยเศรษฐกิจ มวยมวยมวยเศรษฐกิจโลกอ่ะดูที่ เราจะน็อกเขาได้ไหมอ่าอ่า เอาละ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก็คงจะ เห็นภาพอะไรใหม่ๆมีความเชื่อมั่นมากขึ้น ต่อไปนี้ขอเชิญเข้าดู ผังหัวใจเศรษฐี ดูไปก่อนฟังไปก่อนนะครับ แล้วยังมีผังอื่นๆออกมาอีกตามมาเยอะแยะ จำเป็นต้องดูผังเพราะว่ามันจะทำให้เข้าใจง่ายเร็วไว เราต้องรีบ สร้างคนไทยเป็นคนไทยที่เป็นโสดาบันธรรมธิปไตยคือเข้าใจเร็วไว แล้วก็จะมาบริหารประเทศมาเป็นรัฐบาลตลอดกาลเลยดังนั้นจำเป็นจะต้องดูผังกันทุกคนเพื่อความเข้าใจเร็วไวอ่า เอาละขอเชิญเข้าเรียนดูผังเป็นตอนๆไปครับสวัสดีครับ